ในจักรวาลบุฟเฟ่ประเทศไทย ร้านหนึ่งถ้าจัดอันดับเมื่อไหร่ต้องติดโผตลอด เอเชียบุฟเฟ่บุฟเฟ่นานาชาติแห่งกระทุ่มแบนได้มาทั้งทีต้องลากมากันทั้งครอบครัวเลยหรูหราแบบนี้อาหารเยอะแบบนี้ของกินแน่นๆแบบนี้ ไม่ติดว่าไกลนะ อยากจะมากินทุกเดือนให้ได้ เกิดมาเยอะแล้วกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์แล้วไปชมกันเลย intro มา
จะเอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพะแทะโฟมนะครับผม วันนี้เรามาแก้ตัวกันจากอาทิตย์ก่อนที่เราไปเที่ยวที่บางแสนกัน เอ้าเราไปกินกุ้งกันแล้วแม่เราไม่ได้กินด้วย แม่เราเลยงอแง วันนี้เราเลยแก้ตัว พาแม่กับพาหลานไปกินกุ้งกันที่เอเชียบุฟเฟ่เขาบอกว่าร้านนี้เป็นหนึ่งในเรียกอะไรอ่ะเป็นหนึ่งในจักรวาลบุฟเฟ่ ต้องมาลองสักครั้งผมยังไม่เคยลองเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราลองไปพร้อมๆกันกับคนดูเลย แล้วก็เจ้าหลานตัวน้อยด้วยอากัง ไปไปกินบุฟเฟ่กัน และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่ร้านเอเชียบุฟเฟ่ร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่ถือว่ามันเป็นร้านอันดับต้นๆในจักรยานบุฟเฟ่หลานกูไม่ยอมแล้วโอเคเดี๋ยวไปกินในร้านเดียวหลานอยากกินแล้วอยากกินแล้วเหรอคะเดี๋ยวลุงพาไปกินข้างในนะโอเคไปเดี๋ยวไปกินด้วยกัน โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วอย่างแรกเลยที่มาถึงก็คือ ร้านค่อนข้างจะหรูเลยเป็นลักษณะของคล้ายๆเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่แล้วก็มีในส่วนของสแกน คิว อาร์ Code ใช้เป็น คิว อาร์ Code สแกนดูเมนูอ่าทันสมัยเลยก็จะเข้าไปที่ไลน์อย่างนี้นี่
มีใครเอาซูชิอะไรไหม
ที่นี่เมนูก็จะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยน่าจะเหมือนเดิมคือไม่มีทางที่จะสั่งหมดทุกเมนูกินได้หัวละเท่าไหร่นะกิ๊บหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ
ไม่จริงเหรอ
เออที่นี่หัวละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ ความเจ๋งคืออะไรรู้ไหม
อ่า
ความเจ๋งมันคือโปร่งโล่งร้านหรูแล้วก็ให้เวลากินสองชั่วโมงครึ่งคือสองชั่วโมงครึ่งแน่นอนว่ายังไงก็เวลาเหลือๆแน่นอน ราคาเน็ตแล้วนะหกร้อยเก้าไม่ได้มีบวกบวกแล้วก็รวมน้ำด้วยรวมเครื่องดื่มด้วยถ้าใครจะซื้อก็ลองติดตามโปรโมชั่นที่ใน Facebook เขาดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเพราะว่าราคาเนี่ยเหมือนเขาเพิ่งปรับได้ไม่นานด้วย หอยนางรมโคตรใหญ่อะคือแบบตัวใหญ่มากหอยนางรมของแท้ต้องอย่างนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผากระเทียมเจียว บางทีเราไปกินหอยนางรมบางที่แบบว่าไม่มีน้ำจิ้มไม่มีกระถินไม่มีอะไรให้ถือว่าแบบไม่ครบเครื่อง อย่างเงี้ยเรียกว่าครบเครื่อง หอยใหญ่ หอยสด แล้วมีพริก มีพริกเผามีกระเทียมเจียวมีซีฟู้ด very good ก่อน
อังอังแบบว่าพวกเธอทำอะไรกันน่ะ
กุ้งแม่น้ำไซส์เนี่ยดูจากตานะน่าจะประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด ตัวโลน่าจะได้จากประสบการณ์ช่วงนี้กินกุ้งบ่อยไซส์นี้น่าจะมีสี่ร้อยบาทต่อกิโลเป็นขั้นต่ำ แซลมอนซาซิมิหน้าตาดูดีเลย แซลมอนซาซิมิก็ให้มาเสิร์ฟหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็จะมีสองชิ้นขดกันไว้อยู่ นี่ กุ้งดองซอสเกาหลี ปกติกุ้งไซส์เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอมาดองอย่างนี้เท่าไหร่เออเรามาทำกับข้าวซะมากกว่าแต่นี่เอามาทำเป็นกุ้งดองนี้ มาเริ่ม ตัวใหญ่มาก นุ่มละลายอ่ะ ปกติซุปเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเราจะเจอได้ในพวก บุฟเฟ่ราคาพัน up นะ ถ้าเกิดหกเจ็ดร้อยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นี่อันนี้เป็นซูชิป่ะซูชิป่ะกิฟ เป็นซูชิโอ้โหแทบไม่เห็นข้าวอ่ะ ขอเปิดดูข้าวดิ นี่ข้าวมีแค่เนี้ย เขาดูเห็นเปล่า ข้าวมีแค่เนี้ย ตอนนี้มีปัญหาเว้ย ผมไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีอ่ะคือของมันมาเต็มโต๊ะไปหมดเลยแล้วมันเยอะมากแล้วมันดูน่ากินไปทุกอย่างเลยอ่ะหนูกินอะไรคะ กินขนมปังกับกินข้าวเนาะ หูฉลามกระเพาะปลา อืม กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นกุ้งดองแบบว่ากุ้งดองที่เคยกินนะเพราะมันจะใส่วาซาบิไปด้วย เฮ้ย หน้าดิ้มแล้วเหรอลูก ตะกี้ตะกี้กินไม่ทันตะกี้กินไม่ทัน นี่ของเรา มีไข่ปูด้วย ตะกี้ล็อตแรกเขาบอกไข่ปูดีมาก กินไม่ทัน อะไรเหรอ นี่ของพี่ นี่วากิวต้มยำ อารมณ์คล้ายๆต้มยำมันกุ้งอ่ะแต่เอาเนื้อวากิวมาใส่ อันนี้ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูแนะนำใน เฟซบุ๊ก จะเห็นเลย อ้ำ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 เดี๋ยวอ้ำอ้ำอ้ำ
โอ้ ว่ามันไม่อร่อยเลยอ่ะ
กินข้าวอ้ำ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 
อ่ามะม่วงมะม่วง
มะม่วงอ้ำอ้ำ มะม่วงอ้ำอ้ำมันเปรี้ยวนะ ดูเด็กกินเปรี้ยวดิ นี่หอยแมลงภู่อบชีส ว้าว โอ้ยผัดไทย อย่าเก็บดิ นี่ อืม มันชอบมันชอบ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ที่เอเชียบุฟเฟ่กระทุ่มแบนคุ้มค่าในการเดินทางจาก รัชโยธินมาถึงกระทุ่มแบนทั้งหมดกี่กิโลครับห้าสิบโลได้จุดเด่นของที่นี่สั่งอาหารได้ถึงสองชั่วโมงแล้วกินได้ถึงสองชั่วโมงครึ่งเวลากินจุใจตอนนี้อิ่มกันทุกคนไม่ต้องรีบกิน มีเวลาเพียงพอแล้วก็รายอาหารมีเยอะมากของออกโคตรไวแล้วตั้งแต่ที่กินมาทุกอย่างถือว่าผ่านหมดเลย รสชาติถือว่าผ่านแต่ถ้าให้ มีข้อสังเกตนิดนึงคือรสชาติจะออกติดหวานเกือบทุกอย่างเลยถ้าใครที่ชอบรสชาติติดหวานนิดนึงน่าจะชอบ ส่วนบรรยากาศในร้านก็อย่างที่เห็นหรูหราหมาเห่าอลังการงานสร้างเนาะที่จอดรถโอเคเพียงพอ เดินทางไกลนิดนึง การที่ของมาเร็วเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนสั่งมาก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวของกันเต็มโต๊ะเหมือนเราตอนแรกเคลียร์กันแทบไม่ทันเลย ต้องเร่งกินกันเนาะส่วนใครที่พาเด็กมาด้วยจริงๆเขามีตัวของเก้าอี้สำหรับเด็กให้ แต่ว่าไม่มีตัวถาดตัวนี้เราก็เลยใช้ของเราเองสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับเอเชียบุฟเฟ่ต์แล้วเจอกันคลิปต่อไป แล้วหลานกูเป็นอะไรเนี่ย โอเคบ๊ายบายครับอ่ะห้างบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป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 เร็ว